สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ ประลองหมากรุกไทยนะครับ ถ้าเป็นชื่อไทยนะครับ สามารถโหลดใน Play Store ได้ฟรีนะครับ วันนี้ไก่เก้าฟ้าก็ ประกบคู่มาเจอกับท่านเคลนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ 1,569 นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าโยงซ้ายนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้นะครับ ก็มาด้วยม้าเทียมโคนนายผลครับ ก็จังหวะนี้ก็ทิมเบี้ยนะครับริมแล้วก็ ค้ำเบี้ย มรณะลงไปนะครับ ก็เป็นตำแหน่งของเบี้ยมรณะนะครับ จังหวะนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปครับ ทิมริมมาทิมริมสกัดนะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้คู่ต่อสู้ปูเบี้ยนะครับปูมาเป็นเบี้ยสี่นะครับ ก็ค้ำเบี้ยเข้าไปก่อนครับนะครับ ต่อไปก็เป็นตาของสีดำเดินนะครับ สีดำก็ คู่ต่อสู้ไก่เก้าฟ้าก็เอาเรือมากดนะครับ เรือมากดก็หลบหนึ่งทีนะครับ ไปทางด้านปีกขวามาอีกตัวหนึ่งก็ดันโคนขึ้นไปก่อนครับ โยนเม็ดมา เสนอมายังไม่หิวครับยังไม่หิว ขึ้นขุนเก็บให้เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ใช้เบี้ยกินครับ ไปไล่เม็ดก่อน เม็ดจะขึ้นมาหน้าโคนหรือเปล่า มาดูกันครับ มาดูกัน ขึ้นมา ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นก็ น่าจะโจมตีทางด้านปีก จังหวะนี้เอาไงดี หมุนม้าแล้วเอาเม็ดขึ้นไปยืนแทนไหม นะครับ เพื่อเขาโยนเม็ดมาทางด้านฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือเราอ้าวมาจริง ๆ ครับนะครับ ก็เอาเม็ดขึ้นไปรับมือครับ เอาไปรับก่อน ครับ เราจะปรับจากม้าซ้ายเป็นม้าเทียมนะครับ คู่ต่อสู้ก็หมุนม้าออกเหมือนกันครับ ก็ขึ้นมายืนโอ้โหเป็นม้าซ้อนซ่อนรักนะครับ ม้าซ้อนซ่อนรัก ซ่อนรักของสีดำนะครับ จังหวะนี้เอาเรือมาประกบคู่ครับ ประกบคู่ทางด้านปีกซ้าย เราก็จะโจมตีทางด้านปีกซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอ่ยนะครับ ในตำแหน่งนี้ ก็ค่อยๆบีบครับ ค่อยๆ หาตำแหน่งให้แก่ตัวหมากครับ คู่ต่อสู้ก็ทำท่าจะซ้อนเรือนะครับ เราก็ดันเบี้ยขึ้นไปเลยยอมเสียนอกในครับนะครับ ก็จะดันริมไปหงายนะครับ เพราะเรามีเรือ support 2ตัวนะครับ ก็กินกันไปครับ เอาเรือกินขึ้นไป เอาเรือมากันไว้ เสริมม้าไปผูกอีกหนึ่งตัวครับ นะครับกันโคนครับกันโคนไหลมาไล่เรือ ในอนาคตนะครับ ในอนาคตเดี๋ยวแม่ก็ทิมเบี้ยมาประมาณนี้นะครับ ก็คู่ต่อสู้ย่อเรือไป1ตัวนะครับ ก็ทำให้เรือในติดขัดนะครับไม่ได้เชื่อมถึงกันนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มีจังหวะที่โจมตีก่อนจังหวะนี้ก็ เอาม้ายกม้าขึ้นไปไล่เรือแทงเบี้ย เบี้ยกินเรือกินตัดเรือนะครับ ตัดเรือกันไปเลยแล้วก็ม้ากิน เรือคืนจับโคน โคนฟรีนะครับโคนฟรีนะครับ อ่ะ ลองครับคู่ต่อสู้จะหลงกลหรือเปล่านะครับ ไม่กินกับเรานะครับไม่กินก็โอเคครับดันเบี้ยครับ ดีที่สุดคู่ต่อสู้ต้องดันเบี้ย มาหน้าเรือนะครับให้เป็นแท่นนะครับ แต่ถ้ากินตอบกับไก่เก้าฟ้านี่ก็เข้าทางนะครับเข้าทางโจร เป็นโจรหรือเปล่าไม่รู้เรานะครับก็จังหวะนี้เอาเรือกินครับ เรือกินแล้วก็ม้ากิน ปักเข้าไปนะครับจับโคน โคนถอยหลังถอยหลังก็โดนกินฟรี นะครับ เอาม้าไปผูกก็โดนกินม้าฟรี ก็มีทางเดียวครับ เป็นขุนดันนะครับก็คงต้องดันโคนขึ้นมาให้เบี้ยกินอย่างน้อยก็แลกกับเบี้ยนะครับ เบี้ยคว่ำนะครับ เราก็จะได้แท่นนะครับ โคนสามารถขึ้นไปได้มาจริงๆครับก็ มาจริงๆนะครับก็ คงต้องกินครับต้องกินกันครับแล้ว กินเข้าไปนะครับ กินเข้าไป กินโคนม้ากิน ม้ากินเอาโคนกลับมาผูกโคนนะไปครับ ก็บางครั้งก็ต้องคำนวณเพื่อคู่ต่อสู้มีศอกนะครับ จะรุกเราหรือเปล่า รุกก็คงไม่ดีครับผมมีอยู่1 2 3 3ปากนะครับ คู่ต่อสู้ก็ มี3ปากเหมือนกัน ต้องเอาตัวใหญ่มาแลกครับจังหวะนี้มาจับกินม้า ม้าไปไล่เรือ ถอยม้ามาต่อม้าก็มีตัวเลือกอยู่2ทางนะครับ เรา ม้าตัวนี้จับโคนเราทำให้เราเดินได้ลำบากนะครับ ก็ถอยม้ามาต่อม้าครับ ก็เป็นการตัดกำลังนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีโคนสู้กับเบี้ยนะครับ เบี้ยดำอยู่ เบี้ยโดดเดี่ยวเนี่ยก็เป็นจุดอ่อนให้โจมตีครับม้าก็จับกินฟรีอยู่นะครับ ก็เป็นการตัดกำลังนะครับของคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ใช่ละลายตัวหมากนะครับถ้าเราเป็นรองเราพยายามแลกตัวออกเขาเรียกละลายตัวหมาก แต่แบบนี้เขาเรียกว่าตัดกำลังนะครับ ทำให้คู่ต่อสู้มี พลังในการทำลายล้างลดลงนะครับ ท่านเคลนะครับท่านเคล2020จะทำยังไงต่อในตำแหน่งนี้ครับ จะหนีม้าหรือเปล่าหรือว่ากินกับเรานะครับ ขายม้าครับขายม้าเพราะว่าม้าอยู่ข้างกระดานไม่มีประโยชน์ครับก็เอามาขายนะครับจังหวะนี้คู่ต่อสู้ก็ซื้อครับกินม้าก็กินกลับมานะครับ ตำแหน่งต่อไปเราจับเบี้ยอยู่นะครับเบี้ยขาดนะครับ เอาเรือมาผูกไหมไม่ผูกครับ จะไปหลังบ้านไปหลังบ้านไม่ได้นะครับเรามากินเบี้ยแล้วมากลับมาผูกเบี้ยครับ นะครับ อาจจะโดนรุกก่อกวนครับอาจจะโดนรุกก่อกวนบ้างก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ โยกเรือออกไปนะครับ เอาเรือไปจับกินม้าก่อนได้ไหม จับกินม้าครับทำให้ม้ากระเด็นกระดอนกลับไปแล้วนะครับกลับไปแล้วก็ดันโคนขึ้นไปครับฉีกไปทางด้านปีกขวาครับก็จะเป็นแบบ ตาทะแยงครับค่อยๆประสานกันไปครับเอาโคนขึ้นไปผูกนะครับโดนรุกก็ดันขุนขึ้นมานะครับหนึ่งตา มาปุ๊บม้าเรากันอยู่นะครับไม่มีปัญหานะครับไหลโคนขึ้นไปครับไหลขึ้นไป ค่อยๆไปนะครับช้าๆได้พระเล่มงามนะครับ โดนรุกก็หลบมาอยู่หลังม้าครับดันขึ้นไปอีกครับ จริงโคนตัวขวาก็ได้นะพูดถึง แต่เอาโคนตัวซ้ายดีกว่าครับจะได้เปิดทางม้านะครับ ครับ โดนรุกอีกแล้วนะครับโดนรุกก็หนีขึ้นไปครับ ขุนของเราก็ผิวเหลือเกินนะครับ ตอนนี้เป็นต่อโคนหนึ่งตัวนะครับก็เอาเรือกดนะครับก็ กดทำให้โคนไปลำบากนะครับ เปิดก็ไม่ได้นะครับเอาขุนหลบไปแล้ว ทำให้ม้าของสีดำเนี่ย เป็นอัมพาตนะครับ คือหักขาม้าครับ ม้าขาหัก ไปได้ด้านในอย่างเดียวนะครับ จังหวะนี้ก็เสริมม้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะนะครับ ดันโคนไปต่อโคนนะครับเพื่อจะขอเบี้ยหงายนะครับ โคนเราจะได้ไหลได้นะครับจังหวะนี้ก็ปักเข้าไปครับนะครับ โดนรุกนะครับรุกก็ถอยมาติดเรือนะครับ ก็พยายามสร้างนะครับ ที่เดินตลอดเวลาครับคู่ต่อสู้ก็ต้องเสียที่เดินอีกหนึ่งทีกินแล้วครับกินแล้วเรากินเรือไหม ไม่กินครับไม่กิน ไม่กินเรือนะครับ กินโคนแทนนะครับหยิ่งด้วยนะครับ จังหวะนี้ เราดันเอาเรือลุกก่อนแล้วดันโคนไปทางด้านปีกขวาก็ได้นะครับ แต่ ค่อยๆกระชับพื้นที่ดีกว่าครับวันนี้ต้องการกระชับพื้นที่ครับก็เอาโคนไปผูกม้าเรียบๆนะครับ เพราะม้าของสี ดำเนี่ย เดินไม่ได้นะครับ ฉีกออกไปทางด้าน ขวามือได้อย่างเดียวนะครับก็ น่าจะอึดอัดพอสมควรนะครับ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณคู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าด้วยนะครับท่านเคลนะครับ และก็ ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ไม่ไลค์ไม่แชร์ก็ไม่เป็นไรครับขอให้ ส่งกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ